สวัสดีครับ เราเคยรู้จักกันหรือเปล่า ท่าทางคุ้นคุ้นๆแค่ผมมองคุณยังไม่ค่อยชัด เงยหน้าสักนิดให้ผมมีสิทธิ์ได้รู้จัก อยากมองยิ่งนัก สักวินาทีอยากเห็นหน้า แต่แล้วเธอก็ไม่มอง แล้วเธอก็ไม่มา ก้มหน้าก้มตาและเลงนิ้วมือลงบนเครื่องนั้น ยิ้มหัวเราะคนเดียว ไม่เลี้ยวข้างหน้าข้างล่าง ต้องจบลงที่ฉันพนมนิ้วมือท่องคาถา โอม
สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาอัดฟีฟ่าออนไลน์สามนะครับ นะครับ รอแป๊บนึงครับ จริงผมอัดไปแล้วละครับ ที่แรกอะ แล้วเขาไม่เลือกผมก็เลยอัดใหม่ครับ ตอนนี้ไม่ได้อะไรกันนะครับ ถ้ามีเสียงเคี้ยวก็ขออภัยด้วยนะครับ นะครับ เราไปดูกันที่ทีมมันดีกว่าครับ นี่ครับ ทีมผมก็สิบห้าล้านครับ เท่านี้เองครับ ต่อพันครับ นะจะเห็นว่า จับบวกสองทั้งหมดนะ โรนัลโญ่นี่ก็ดึงตัวมาฮะ บวกศูนย์ฮะ วันนี้ก็เอาลุยซอเรสมาเล่นกับคริสติโน่คริสติโน่เยนก็มาเป็นกองกลางครับ นะฮะ เบลอยู่ตรงนี้ มอสก็อยู่ตรงนี้ มอสก็บวกสองอะ ราคาล้านหนึ่ง เนี่ยล้านหนึ่งฮะ โตผมอะที่คูตัวฮะ เนี่ย ผมยังรู้ว่า ดูนะฮะ ทุกท่านมาดูพร้อมผมอะที่คูตัว บวกแค่บวกสองพอฮะ แล้วถ้าเลเวลยี่สิบ โอ้ ดีครับดีแป๊บนึงครับ แป๊บนึงนะครับ กลับมากันต่อเลยครับ นะฮะ ตัวเนี้ย ล็อกดีก็มาเป็นกอง เอ้ยเป็นสำรองครับ เทลลี่อองลีก็มาเป็นสำรองครับ ที่เหลือฮะ ดาวิด อะไรพวกนี้ก็อยู่ตรงเนี้ย ลุยซอเรสล้านหนึ่งฮะ ที่จริงอยากซื้อมันนั่นแหละครับ เฮ้ย ลุยซอเรส เอ๊ะ ผมว่า ดูที่ทีมกันนะ มันนึงแล้ว อืม บวกสอง ดูเลเวลกันนะฮะ ระดับบวกสองครับ เลเวลหลักสิบฮะ ดีฮะ เอานี่นะครับ นะ เราก็จะมาแข่งขันจริงกันเลยนะ ผมก็เล่นไม่เก่งฮะ มือฝึกหัดครับ ผมเพิ่งเคยเล่นมันเมื่อวัน เดือน เดือนที่แล้ว เดือนที่แล้ว ปี ปีที่แล้วฮะ เดือนที่แล้วของปีที่แล้วฮะ ก็เลยได้แค่นี้ฮะ อุ้ย ดี เค อาร์ ฮะ ไหนดูหน่อย ดี เค อาร์ สู้ประตูผมได้หรือเปล่า ไม่ได้ครับ ประตูผมเหนียวกว่า ไม่เอาอะไรครับเนี่ย เล่นร้านเกมซะด้วยนะ พี ซี เนี่ย บ้า มีกองหลังโหดกองหน้ามีใครอ่ะ บ้า เนี่ยผมกะว่าผมจะซื้อตัวเนี้ยครับ เห็นว่าเขาบอกว่าดีกันเลย มาฮะ เลดี้เนี่ยฮะ ยังพร้อมอะ มาไป ไปครับโย่ Lady go Lady go แซด ดี สามารถยิงลูกโค้งได้นะฮะ แซด ดี ฮะ แต่ตอนนั้นผมชอบกด ไม่รู้ทำไมฮะ โอ้ยแหละครับ
ผมว่าจะได้ชม
แหละครับ เออหายแหลกแล้วครับ
ลุยส์ ซัวเรส ง่ายเกินไปครับสำหรับคู่แข่งครับผ่านเกมได้ ซลาตัน อิบราฮิโมวิช หายจ่อประตูครับ
ซาตานครับ ผมที่แรกมันแหลกครับ ถ้าไม่แหลกก็ไม่มีทาง เนี่ยเวลาเปิดแหลกครับ
พยายามที่จะเก็บจังหวะนี้ไม่ได้ครับ
จะส่งให้ก็ไม่เอา หรือต้องส่งให้ประตูไอ้ จะส่งให้ก็ไม่ได้ครับ ดูครับ
เป็นฮีโร่เลยครับตอนนี้ เมสซี่
แต่มันไม่ยอมกดส่งให้
ผ่านมากครับจังหวะนี้ โรนัลดินโญ่
เออ
คริสเตียโนโรนัลโด เออจังหวะนี้จะมีอะไรไหมครับ บล็อกได้ดี
บล็อกครับบล็อก เนี่ยฟองลิบลี่อ่าดีแล้ว
เอาละครับได้
ผมอยากเตะมุมมากกว่า
มักซี่โรดริเกส
จมูกผมมีฮะ เสือเขียวรามอน ส่งให้อะไรก็ไม่รู้อ่านชื่อไม่ออก
แดนแซกเกอร์
นะฮะผมก็ไม่ค่อยกินกินนะ
ดาวิดบียา ตัวเลสสิ่งที่จำเป็นสำหรับกองหลังก็คือว่าต้องแย่งบอลในเขตโทษหรือว่าพื้นที่ที่เหมาะสมนั่นแหละครับ ซามูเอลเอโต้
พง
นี่เป็นโอกาสทองจริงๆแต่เขาคว้าโอกาสนี้ไม่ได้เป็นนัดตีเสมอไปแล้วก็จะได้ประตูตีเสมอจริงๆเลยครับ
โอ้โห เอโต้ ดูฮะ ดูฮะ เนี่ยฮะโรนัลดินโรนัลโดส่งให้ได้ยิงเลย แหลกแหลกแล้วครับแหลกแล้ว เอื้อ แหลกแล้วมันแหลกเป็นช่วงๆไปครับ
ของลิเบอรี่
ไอ้เยิน
โรนัลดิโญ่
เยินเยินเยินยิง
แล้วครับยิง
ฟึบโอ้โห
นี่ครับนี่แหละครับคือความแตกต่างจากการนำรอดมาเป็นฮีโร่ของทีม
เยินครับ เยินของผมอะ
น่าจะไล่ตามแต่ว่าพวกเขากลับพลิกนำได้ ซามูเอลเอโต้
นะฮะ
เปลี่ยนการครองบอลครับไม่สามารถจะเก็บบอลไว้ได้พวกเขาเสียบอล
ฟ้องครับฟ้องฟ้องฟ้องให้เอโต้โอ้ย
โอ้โห โรนัลดินโญ่ครับผ่านไปก็โดนดักเอาไว้ครับ
หืม
เมสซี่ ดาวิดบียาความทรงจำที่ยิ่งใหญ่ของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดก็คือการคว้าถ้วยแชมป์นะครับในปี
เอ้า นี่มันเกี่ยวอะไรกับผมอะครับ อู
ครั้งหนึ่งนะครับ
้ดีละสองเอ้ยอะไรนะอลิส
และในเกมนี้ลิเวอร์พูลก็เคยชนะบาร์เซโลนาในฟุตบอลยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกด้วย
ไม่รู้ จำชื่อไม่ได้ละ เออ
ใช่เลยครับพี่สอน
อดิศรนะอดิศ
สนามที่ยิ่งใหญ่ระดับโลกอย่างนี้ มักจะมีประวัติศาสตร์ที่น่าประทับใจ
กิเซียโฮฮวนทันโฮเอาเอา
พยายามนะครับที่จะเล่นให้ดีกว่านี้
จาน
ทุ่มของบาร์เซโลนา
เฟดเฟ่
มักซี่โรดริเกส
ปักปักโมงฮะ มาชำมาโชโมงฮะ
นาดี้
นี่พง นะ นี่คุก็ได้ฮะนี่คุ
มักซี่โรดริเกส
ถ้าถ้า
ลาตันอิบราฮิโมวิช
ฮีก็ได้ฮะฮีไม่ไม่เอา เฮ้ย
เป็นโอกาส
เอ้ย ยิงไม่เข้าเกาะแบบ
พยายามดีครับแต่ว่าไม่ตรงกรอบ
ปีนู่นละสังขังครับเอ้ยสังขะ
โรนัลดินโญ่ซามูเอลเอโต้ ไม่ดีเท่าไหร่นะครับจังหวะนี้มีการบาดเจ็บเกิดขึ้น
กดเอส ไม่ค่อยไปฮะสงสัยต้องเปลี่ยนคีย์บอร์ดนะฮะ เป็นคีย์บอร์ดนี่รับรองครับ
คาร์ลอส เตเวส อิบราฮิโมวิชโอกาสมาถึงแล้วครับของเขาครับ
เฮีย ลืมไปฮะต้องพูดเฮีย
พักครึ่งแล้วครับ
อ้าวเอโต้ฮะเป็นไรฮะเอโต้ครับ
โอเคไม่ไหวครับแน่นอน
เจ็บนะฮะเอโต้
โอ้โหแฟนบอลส่งเสียงกันทั้งสนามเลยนะครับผมไม่มีทีมไหนแฮปปี้ในตอนนี้เออแต่ว่าสิ่งหนึ่งที่ผมอยากบอกว่า
เอโต้เจ็บครับ สู้ได้ไหมเอโต้
มีประตูเกิดขึ้นครับ
สู้ได้ครับ
คาร์ลอส เตเวส
ดูเหมือนไม่ไหวฮะเอโต้ของผม
มีพื้นที่แล้วนะครับตอนนี้ โดนสามก็จะออกมาครับ ชีวิตผู้สาประตูนี้ยากเหลือเกินนะครับพลาดเมื่อไหร่ก็เสียเมื่อนั้นหมดสิทธิ์แก้ตัวครับผมเชื่อก็เสียสมาธิไปนะครับหนึ่งต่อศูนย์ครับ
ดูละ ผมเล่นอ่อนผมบอกแล้วครับ เฮ้เปลี่ยนตัวไม่ได้แล้ว
โอ้โหจังหวะนี้มีลุ้นนะครับ
โค้ง
รับมือกับจังหวะนี้ได้
ใครว่าดีเคียฮะ ลูกทุ่งไม่ได้ฮะ เปิดบอลเข้าไป เอโตโอ้โหเอโต
มีโอกาสนะครับที่จะทำให้ความหวังเป็นจริงครับพวกเขาต้องดีกว่าครับ
ดูดูนอกกรอบหน่อยฮะ
ผมไม่เข้าใจว่าทำไมเขายังคงอยู่ในสนาม
ทำ
หมดความมั่นใจไปแล้ว
ทำคู่ดูครับ
ถ้ามันทำประตูยังไงครับ และก็เปิดบอลเลยครับ
โอ้ยแหลกแหลกครับแหลก
มาครับตอนนี้เราได้
แหลกโอ้ยแหลก เฮ้อะไรขึ้นมาแป๊บนึงฮะ
เลวันดอฟสกี้ เหมือนจะล้มนะครับแต่ก็ไม่ ก็ออกมาแล้วครับแล้วก็คว้าไว้ได้
เออเออเอาไงเอาไงมองมองมองเฮ้ยเอ้ยเอ้ยนี่นี่ดีมา ปึ๊บปึ๊บ พูดนะ
คาร์ลอสเตเวส
เอ้ยยิงว่าดีมา ยิงว่าดีคีอา
เขาหลุดไปคนเดียวครับพยายามดีครับแต่ว่ามันจังหวะได้ครับล้ำหน้าแล้วครับไม่ต้องสงสัยเลยนะ
เอ้ยโอ้โห
ครับล้ำจริงๆใช่เลยครับ
Z A D ฮะเนี่ยผมชอบกดปั่นเนี้ย Z E D
ง่ายที่สุดทุกคนจังหวะนี้ เลวันดอฟสกี้ โอ้จังหวะนี้ไปกับบอลได้ดีนะครับ
โพง
เขาก็รับ
แหลกครับ
ของเลยครับดีใจสุดๆเลยประตูนี้ถือว่าสุดยอดที่สุด
เดี๋ยวแก้มือฮะเดี๋ยวแก้มือไม่เป็นไรฮะ
อย่างลงตัวแล้วก็ลงตัวเข้าไปยิงอย่างงดงาม นำห่างแล้วนะครับสามต่อศูนย์ครับ
นะ โอ้โห
มาริโอเยเปส ซัวเรส เสียหลักเล็กน้อยครับแต่ยังโอเคอยู่ครับนานี่
อันนี้ครับนั่นนี่โซเลสโซเลสส่งให้ก็โก พุ่งครับ
ส่วนหน้าในทุกวันนี้เล่นนอกเขตโทษได้ดีนะครับและใช้เท้ารับลูกส่งขึ้นหลังได้ครับ
ใจฮะ ฮึบนี่ เฮ้ยเฮ้ยจะ
โดโชว์สเต็ปหนีตัวครับ
เอา
แต่ต้องเป็นลูกที่ครับ
ใส่อีดีครับปั่นแม่งปุ๊บ
วางไว้ได้ดีนะครับสำหรับผู้รักษาประตูครับจังหวะใช้มือ
โอ้ยแหลกครับแหลก เชี่ย เช่ ไม่เชียร์ได้เชียร์ สลิดครับเอ้ยนี่ก็พุ่งนู่นละสองครั้งเอ้ยสองครั้ง
คนร่วมทีมมา ช่วยแล้วนะครับใช้จังหวะการเปิดอย่างรวดเร็ว
ป๊อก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  นี่เกตเบล พี่เบลผมอะ
ทำได้ดีครับ
ซื้อมาจากต่างประเทศพี่ซื้อจากอิตาลีดูดิสองโอ้โห
วันนี้
ไอ
อย่างแน่นอน
เตารถไฟต้องซื้อ ดี ที อาร์ มันบ้างแล้วฮะ ไม่ไหวจริงๆอะ
บอลได้ตอนนี้สี่ต่อศูนย์ครับ
สีศูนย์คู่อะไรล่ะ
ไม่ยอมส่งต่อเลยครับ
บู
ซิกิโอลามอส ดาวิดวิยา อเลซานเดอร์ลุยส์
เฮ้
ซัวเรส
ซอเลสครับ โชว์สเต็ปปั๊บ
ก็เก็บบอลไว้ไม่ค่อยได้ครับโดนตบเก่งเหลือเกิน
เฮ้ยจุ๊บปึ๊บ
เปิดเอาครับ
โอ้
หันเสาเข้าไปแล้วครับแต่ไม่ผ่านเสาครับผมอยากจะบอกนะครับว่า
แพ้เลยครับท่านผู้ชม
อย่างน้อยก็เข้ากรอบ
ตามทันนี่ไม่ใช่คนเลยฮะผีแน่นอนฮะ
ลีโอเนลเมสซี่
ผมเล่นไม่เก่ง
ของบาร์เซโลนา ดาวิดวิยา
จุ จักรอครับ
โซเลส
ลูกทุ่งฮะ ไม่ใช่ลูกทุ่มครับ
อาริโอเย
มีที่ไหนลูกทุ่มมีแต่ลูกทุ่งครับ
ก็เคยบอกกับผมอยู่บ่อยๆนะครับว่าเล่นฟุตบอลนั้นต้องเล่น
เอ้ยลื่นลื่นลื่น
เรากำลังอยู่ในช่วงท้ายเกมแล้วนะครับและผู้ตัดสินก็ยัง
ลื่นครับมันลื่นนะ
ฟรีคิกครับ เราทราบกันดีอยู่แล้วนะครับว่าการเข้าสกัดจากด้านหลังนั้น
โอ้มันลื่นครับ
และเตก็ทราบ
เซ็งอะมันลื่น
เล่นในจังหวะ
เธอไม่ลื่นนะ มีคนบอกว่าผมโดนไม่ได้
สวยเลยครับ
บู
ในวันนี้ และทุกอย่างสมควรชนะในเกมวันนี้
ไม่เป็นไรฮะ ฉันในเกมเป็นเรื่องปกติฮะ
ไม่ต้องสงสัยเลยนะครับว่าทีมนี้ทำอะไรอยู่ครับ
นักเล่นว่าวครับ
อาริโอเยเปส
เย้แพ้ โอ้โหก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะ เซ็งครับ